คุณค่าในตัวเรา มันไม่ได้การันตี จากความสุขสมหวัง จากการ มีชื่อเสียง จากการได้รับการยอมรับ จากการที่ร่ำรวย เงินทองสินทรัพย์ เท่านั้นนี่นะ แต่คุณค่าของเราอย่างแท้จริงนะ มันขึ้นอยู่ กับสิ่งที่เราคิด ที่เรารู้สึก ที่เราเป็น วันนี้เรารู้สึกยังไงกับตัวเองอะคะ หากทุกสิ่งที่ผ่านมา เราทำดีเท่าที่เราจะทำได้แล้วอะ ในทุกบทบาทหน้าที่ เราทำเต็มที่แล้วอะ จริงๆนะมีแต่ความหวังดีให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ทำแต่เรื่องราวที่ดีมีเจตนาที่ดีบางครั้งมันก็มีบ้างแหละ ที่เราอาจจะเผลอทำอะไรผิดพลาดแต่เราไม่ได้ตั้งใจนี่แล้วเราก็ไม่ได้กลับไปทำซ้ำแล้ว เรารู้ตัวแล้วเราก็ระวัง ที่จะไม่ทำสิ่งนั้น และยิ่งเรา พัฒนา ขัดเกลาตัวเองเนาะ ถึงแม้เราจะเจอเรื่องราว ที่มันแบบ แสนหฤโหด เจอ การกระทำที่มันก็ไม่ได้ดีต่อใจ แต่เราก็ยังเก็บแรง รวบรวมมา เพื่อมากอบโกยประกอบหัวใจของเราใหม่ แล้วเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เราให้กำลังใจตัวเองแล้ว เราลุกขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว มันก็แปลว่า เราก็น่ารักมากๆเราก็ดีแล้วอะ เราดีในแบบที่เราจะทำได้แล้วณเวลานั้นนะ มันก็ไม่เป็นไรอะ ที่มันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์พรั่งพร้อม สุขสมหวัง มี ในแบบ ที่เราเคยรู้สึกว่าเราต้องการและขาดแคลนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ เรายังมีสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นคนที่ให้กำลังใจเราตลอดเวลาเป็นคนที่อยู่กับเราเสมอเลยเป็นคนที่แบบถึงแม้ไม่มีใครจะใจดีกับเราหรือดูแลเรา แต่คนคนนี้ ก็พร้อมที่จะอยู่ข้างเราตลอด พร้อมที่จะเข้าใจเราตลอด หันไปเมื่อไหร่ก็เจอ มองไปทางไหนก็เจอ นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ ไม่มีใครเข้าใจเรา ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่วันนี้ เราจะเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น รักและดูแลตัวเองให้ดี คนคนนี้ คนในกระจก ที่คนส่องเห็นน่ะ เขาน่ารักมากเลยนะ ไม่ว่าคนจะดื้อ หรือจะทำอะไรให้ตัวเองเจ็บซ้ำๆ หรือบางครั้งก็อยากจะว่าตัวเองว่าล่นหาเรื่อง แต่ก็ยังมีเขาคนเนี้ย เธอคนเนี้ย เราคนเนี้ย อยู่ด้วยกันตลอด นั้นมันคงไม่มีเหตุผลอะไรอะ ที่เราจะไม่รักตัวเราเองมากที่สุด ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ดูแลตัวเองให้ดี คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมฝ่าฟันกันมาตลอดแบบนี้ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดี คู่ควรกับความรักที่ดี คู่ควรกับการดูแลอย่างดี คู่ควรกับ การได้รับขุมพลังกำลังใจอันแสนวิเศษ วันนี้จงทำแบบนั้น กับตัวเองนะคะ บุคคลอันเป็นที่รักทุกๆคน